เรียนเห็นบ่ขาหักนี่ต้น พับอยู่เพีย คันคันไปหาหมอเขาตัดเด้เนี่ยมันมุนเหมือนเนี่ย เพียพับอยู่เพียกวบก้าวกับเบิ้งเดี๋ยวมันสั่นกันสองนิ้วต้น
อืม อืม
เพิ่นมาทอบต่อเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็จะได้เรียนนะเพิ่นน่ะ
อืม
มาทอบเขาทอบเขาเลยเอาเตะเขาบอกก็ตั้มตั้มเท่าคู่มือนี่ล่ะบ่เป็นอย่างนี้บ่
นี่คือได้
อ๋อ
มีว่าปวดว่าอย่างเจ็บเชื่อเด้
เนี่ยโดนเจ้าของก็เฮ็ดเด้เจ้าของมันนอนเราเลยเรียนเอาอืม
เนี่ยเบิ่งดู ว่านี่หลัง เออหลังหลังเด็กอะ บ่จอดกันสามสามท่อนนี่ มันเนี่ยมันหักมันยังมีแตะดูกคือ
อืม
ตัวตัวขอมันเนี่ย สามท่อนมันได้จอดกระดิน
อืม
ไปหาหมอสามภพเนี่ยไปเอ็กซเรย์ เราอยู่ได้ยังไง ดูกหลังว่าจอดกัน
อืม
คนจังไหนก็จะอยู่ได้ขึ้นวะ
อืม
มัน
อืม
ลูกสาวว่าโอ้ยเราเป็นหมอตัวเราเป่าเอง อาดมันมีกระดูกใหญ่ที่เรียกต่อกันดูกันนั้นไม่จอดกัน <laughs> ปวดมาสิจมสิครับลูก
ลูกเราก็เว้าดีดีค่ะแต่กี้ขายก๋วยเตี๋ยวคือเซาขายก๋วยเตี๋ยวบุ
เอา
อ๋อ
อันคือว่างที่ผัวมันไปขับรถ
อืม
อยู่กรุงเทพ
เออ
เออมันก็เลยอีนี่มันก็ไปสอนเด็กน้อยเรียนก็เลยเสา
อ๋อ
อืม
กี้ขายก๋วยเตี๋ย
<clears throat>
แต่ว่าหนูว่าคิดฮอดตาอยู่เวลาไปไหว้อยู่ศาลปู่คือบ่
ว บ่เห็นซั่น
เออ
เห็นซั่นดอก
เดะ
เอาคือว่างที่
ซุเที่ย
มันมันแย่งกันหลายคนก็เลยขี้ข้านตะกี้เขาเขาจะให้เงินเดือนเขาดิเขาไปอยู่หันน่ะ
อ๋อ
วันนี้เขาเลยว่า ตากับมาโลดแต่ว่าบ่ให้เงินค่าน้ำหมอกน้ำมันดอกมาเฮ็ด ความสะอาดนั้นโอ้ยผู้ใดสิไปสนอกเศร้านั่นตัว
อ๋อ
โอ้ยอยู่จั่งซี้ล่ะดีพอ
เดี๋ยว แม่นแต่ว่ามื้ออื่นเขาเขาโทรมาว่า
อยู่ไร่อยู่นา
พวกอุทยาน ตาตาออกมาให้หาลูกหลานเนี่ยเด้อพาลูกหลานเฮ็ดอันนี้เนี่ยเขาจะมาแก้บนเออไปได้อยู่ซั่น
เออ
โทรมามันออกมาน่ะ
มี มีคาถาออปองบ่ครับ
อันไหน
คาถาออปอง
โอ้ปองมันก็ โอ้ยมันก็มีอยู่แต่ว่า มันก็คือจังคือเก่าว่ะ <laughs>
ตาเรียนมาโดนแล้วบ่จ้า
ขาหักอาอายุยี่ยี่สิบสองปีเนาะ เออ
อา
มึงโทษ ไปคัดเรียกว่าถึงเลยทหารก็เลยไปตัดไม้พูดอ่ะสีเชียงไม้พูดเลาะน้ำโขงพูด
ครับ
ไปตูดตกต้นไม้อยู่พูด มาขาหัก ขาหักวันนี้มาปัวเกี่ยวของอยู่ปีหนึ่งเนาะ
อืม
ปียี่สิบสองแล้วมาปัวไปเรียน ยี่สิบสาม อายุยี่สิบสาม ก็ว่าพระส้นจันทร์นี่เราเราขี่มา มารักษาเนาะเราก็มายากเราขายแย่งนะ
อา อา
อัน เราเลยว่า เราเลยหักเนาะ ไป มึงไปเฮียนเอามาปัวมึงเองมึงก็ต้องไปยาก เราเราเราเป็นภาคเนาะขายหยิกขางหนึ่งเสีย
อืม
ขางหนึ่งบ่หยิก บ้านนี้พวกอินเดียเขามาพ่อ เขาเลยมาปัวเราแล้วเลี้ยนให้เบิดเราเลยเลี้ยนเอาเบิด
อืม
บ้านนี้ บ้านนี้ ภาคกันบ่ได้เอาน้ำเรามันคลำหลายอย่างเนาะ มันอยู่กรุงเทพก็สร้างนี่ เขียนใส่หัวเขานี่เขียนชื่อใส่หัวเขาโป้อยู่พี่ก็เสานะ
อ
เป็นภาคเลยื
ม
เป็นภาคเป็นอย่างเบียนสั้น
ครับ
มานี่มีเบิดหนังสือ วิชาอาคมนั้นเรา บัดสิตาย สร้างไม้ไปหา เออเดี๋ยวส่วนผมจะไปหาดอกสั้น ผัดบ่ได้ไปค้าดำน้าวะนี่ มือลุ้นมาโอ้ยเราตายแล้วสั้นสมุดเล่มมาเงี้ยเขาเอาไปใส่ของเราสมุดหนังสือ
หนังสือคาถา
เออ จน ยังคู่หยัดน้ำหาเนาะยังคู่หยัดกับเป็นลูกศิษย์คือกันว่าผมออกมา บ้านบุง นี่ล่ะลูกศิษย์ลามูท่านว่าได้ไปเบิดอีหยังก็ได้ท่านโอ้ กูให้มึงเบิดเลยเด้อท่าน ขนาด พอเฮียนแล้วไปอยู่น้ำเราเนาะคนลังขึ้นมาเห็นน้ำมันมาเป่าเนี่ยอ๋อให้บักเทียนเราเป่าให้ เฮ้ยมันสิดีคือบ่ตาโอ้ยมึงเสียกูเนี่ยมึงเสียกูเนี่ยเขาเขียวคมกูกู <laughs> เป่า ว่าแต่ซื่อๆถ้าเปลี่ยนบ้ามันจะพัฒนาเมียเนาะ มีดบาดเนี่ย ขนาดพูดอ่ะ กระดูกก็ขาดหนังกระดูกก็ขาด จับบีเข้ากันนี่สิน้ำลายเลือดไว้ยามมื้อเช้ามาบ่เห็นเลย
อืม
ยามมื้อเช้าจนว่าห่วย มันขาดใส่หือพุ่นแล้วแต่ว่าเจ็บอยู่จอดแล้ว มิดจิลี แต่กี้หมาผู้ใดก็มีแต่เอาน้ำลายใส่ให้เนื้อตาใช่ใช่
มาเป่าให้ยายพร้อมพู้นน่ะ
อืมไปเป่าให้แม่ อีกผู้หนึ่งก็อยู่โรงบาลศรีหั้นนะจ้าแม่
เออ คือว่าอยู่โรงพยาบาลเขาก็เอาไปเป่าหลายเทื่ออยู่ อันอีอันนึงเอาเอาไปเป่าลูกเนาะลูกขาหัก ว่านี่ นี่ล่ะเรา เป่าสามมือต่อได้ลูกข่อยซั่น โอ้สิเป็นลมแม่ห้องนั่นแม่ ลังมาแม่เป่าให้ลูกข่อยนะเป่าหลายก็โอ้กูตายแล้วแบบมึงเอากูมาอีกจังเที่ยวกูเลยกู โอ้ของ ห้องอุบัติเหตุเนาะ
ผู้ใดเห็นก็เอิ้น
เออ
โอ้ยมันแขนจังเลยขาโอ้ ล้านมึงเอากูมาแบบกูตายคักๆเว้ยนั่นหรอกกูมาอีกเด้นั่นหรอก
อู้จังเชื่อ
มึงไปเว่ายังไงเขาฟังนั่นหรอกโอ้ยไปโฆษณายังไงเขาฟังนั่นหรอก โตโตโตนั่นหรอก
ไปของอุบัติเหตุพอดีบัดนี้แกกันเขามาจากขาจากแขนแล้วบัดตีตาหัก
เออ มันตัดเสาอีดีสินี้เสาปวดอีดีสินี้เสาปวดเสาอักเสบอีดีสินี้เป่าผู้ใดก็ได้
อืม
นี่ล่ะมันตาเฮ็ดได้ไงตาตาเข่งใน
นี่ล่ะถือแล้วบัง
ถือได้
แล้วขอเพิ่นด้วยว่าซุ้มขึ้นผมถือได้เบิดเด้ออาจารย์นี่ผมขอขอตะเหล่าหน่อยนึง อันนี้มันสังคมก็เลยว่าสิ
อืม
เรายาเนี่ยเขาก็ห้ามนี่เราเนี่ย
ครับ
แล้วอันนี้ก็เรียกว่าสังคมเด้อครูบาอาจารย์นี่ ขอโทษขออภัยสนุก แต่วันอื่นได้บัด บ่เคยผิดอันไหนจักอย่างมันตัว
อืม
ตั้งแต่อันย้ายตายได้แปดปีก็บ่ได้ไป ของเกี่ยวกับผู้หญิงบ่ได้ไปเล่นซองเล่นซองบ่ได้ไปเล่นหยังจักแจวันตัวเท่าเดียวเนี่ย
อยู่แต่กับลูก
คันว่าเอาก็เอาเลยมันเป็นซั่นเอออยู่กับลูก มาเลยขึ้นไปอยู่น้ำ
มาก็อยู่ตีนภูพู้นแหม
อืม
อยู่ผู้เดียวบ่ย้านพร้อม
เออ
โอ้ยบ่อยู่หั่นก็มีหมู่อยู่
มีหมู่อยู่
สองสามคนอยู่อยู่ก็ได้
ออกมาก็เป็นน้องเมียเลา
นี่สิย้านอิหยังเพิ่นมีคาถาขี้ผีขี้เดียจ
เออ
ฮอดบ่มาใกล้
ครับ
บ้านหลังหนึ่งเขาก็แอ้มกำแพง
เอาสินอนสิ คันสิว่าถ้าให้มาบอกเลขจ้างก็บ่มา
ฝันเห็น เออเขาย้าน
เออ
เนาะเขาละย้านเฮาบัดนี้อืม
เออเอ้ย ก็ไปหา
บ่ได้มาบอกเลยคัน
กันแห่กันไส้เขาเนาะ
คันว่าไปเอาเลขนี่เอาได้บ่ตาบ่ได้
โอ้ยมันสิได้บ่แต่บ่เคยเอาจังซี่
มันมันบ่มา
อืม
เออบ่
บ่บ่เฮา
มันมีหม้อง
มาหา
บ่ได้ใช้คาถาแต่ว่า
เอาเลขอยู่เดะ
เออ
ตาเราเราเราวันนี้นะเราศีลเรานี่อยู่นะ
แต่ว่าวังหนึ่งหั่น
ไปเอาได้บ่
โอ้มามามาบอกหลายเที่ยอยู่เอิ้นบอกไกลๆพุ่นนี่
อืม
อืม
โอ้ถูก ห่วยอัน บางปีใหม่หรือว่ามันเลี้ยนพุ่นแล้ว เลี้ยนงวดเลี้ยนงวดพุ่นแล้ว
อืม
อืมห้องเออ
สามตัวสามตัวพุ่นแล้ว
คือบ่มาฮ้องบอกอีแม่งวด
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไปยังไงบุสวยหน้าสวยหลังอยู่โอ้ตายตายตาย
ขึ้นต้นอันนี้ยังก็
เป็นต้นสะเดา
กระเดาสิขึ้นต้นสะเดาอยู่
เออ เชื่อมันดอกมันมันเคยตัวอะไรเที่ยวแล้ว
งวดนี้บอกไป
บอกแล้วแต่ว่ามันคิดว่าบ่ถือ
อ่ะ โอ้ย จักหน่อยแหน่ถูกบ่ถูกก็
เอ้าค่าเนี่ย ถือไอ้ค่าได้โชคมันสิได้เฮ็ดบุญ
บ่มันมันเคยออกน้ำหลังสิไหม
สิได้จื่อไว้ เออ
อันสูตรนั้นว่า สูตรออกอันอันหาเก้าไหม
เออ
โอ้ยตาฉันว่าอันหนึ่งออกหนึ่งหาเก้าเนาะ
จ้าจ้าแม่น
เด็กน้อยเรียนน้ำแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออหนึ่งห้าเก้า
เราถือสามตัวตรง
อัน เรียกออกแล้วแม่ตาฉันออกตัวใดรู้ล่ะ ออกหาเก้าเอ้า หาเก้าเรียกสามตัวหนึ่งหาเก้าว่าซั่น
อืม
เออ
อืมทั้งนี้เนาะไหนว่าแล่นไป โอ้ย สามศูนย์ว่าซั่น
อา
สามศูนย์ข้างล่างดิ
แม่น
เออ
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 เอาตายจุดวันนี้ ไปซื้อเบิด ถึงหาศูนย์หนึ่งหาเก้าถึงสามศูนย์มันบอกออกมาออกงวดลุ้นเวียวแล้วออกมัน
เออ
ที่เฮาถือกัน
เออถึงสาม
ทั้ง
อ๋อ
ศูนย์ถึงหนึ่งหาเก้าไหม
บนทั้งล่าง
เออ
โอ้ยตายตายตายสนุก
มัน
งวดนี้เด้อตา
บ่ได้น้ำเนาะ
มันออกงวดถัดไปอ่ะ
เออมันออกงวดลุ้น
เอางวดนี้ข้อยก็สิซื้องวดหน้าละบัดนี้
วันนี้เพิ่นบอกไป ซื้อไว้เลย
<coughs> งวดนี้มาบอกสิเนาะ
อืม
มึงซื้อหนึ่งล้านหกสิบแปดเด้อว่าซั่นมึงดู
หนึ่งล้านหกสิบแปด
เออ
หนึ่งหกแปด
เออหนึ่งหกแปดแต่ว่ามันสิแม่นบ่ซั่นเด้
โอ้ย หนูมัก
ก็เลยคิดว่ามันสิบ่แปดหกหนึ่งรถคันนั้น
เออ
นั่นล่ะหนูว่าแล้วตาตาตา
อ่า มีเหตุผล
คน
มันจะกลับมาจังซี่เด้
มีเหตุผล
เออ
ครับ
อุ้ย
แปดหนึ่งหกหนูซื้อไว้แล้ว
น่ะ
หนูซื้อลอตเตอรี่ตาหนูเห็นหนูมากหนูมากหนึ่งหกงวดนี้
เออเออเนี่ยเนี่ยจะว่าไม่เห็นรถคันนี้มุนเฮ้ย มันสิบ่ออกหกหนึ่งรถคันนี้ติหนึ่งหกคันนี้ติว่าซั่น
เออ
อืม
หนึ่งหก
เออ เลขสามมันก็แทนเลขแปดอยู่เดะ
งามงามสาม
บ่มันกลับมาได้นะ
กลับมาได้
เออ
เออ
เพิ่นมาเพิ่นทวงแตะมือแรกแล้วพ่อตา
เออ
ติ
โอ้คนลุกคนลุก
ผู้ใด
ก็ยังเมมไว้ในโทรศัพท์อยู่ย้า
แม่นพูดเพิ่นบอกว่าสาม
มันหาสิแม่นมันก็มีประคบประ
นย้านลืม
อืม
ค่ากันให้มาพ้อมาเห็นกัน
เออ
แม่
ว่าไปเห็นจังซี่ก็เลยถามว่าเอ้าท่านได้ออกบ่บ่ว่าซั่นห้วยมันจะออกวันที่ติล่ะก็เลยว่า
เด้
วันนี้ละตา
กับอีหลาที่ไปส่งเนาะ
อ๋อ มื้อนี้สะพายกระเป๋ามีเฮไปเด้มื้อนี้
อืม
หกแปดแดงจึ่งครึ่งแล้ว
แปดหนึ่งหนึ่งหกแปด
อืม
เออหนึ่งหกแปด
อา
แต่ว่าก็
หนูเห็นว่าน้องหนูซื้อลอตเตอรี่ไว้นะหนึ่งหกมันมีแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งหกเขาเอามา
ที่ ซื้อไว้อยู่ดอกมื้ออื่นไปปากซองก็สิมานั่นเดี๋ยวมันสิมีบ่
กันหนึ่งหกแปด
อืม
แต่ว่าซื้อไว้นะก็หลังจากดีบ่ดีคันบ่ได้ทั้งหลังเขาก็เอาทั้งหน้านะหลัง
แม่
อืม
จากออกทั้งหน้านะ
เออเออ
เขามาบอกเสียหลังจากก็สามตัวหน้าก็มี
อืม
นั่นละมื้อนี่บ่มาขันมาก็สิโทรหาดอกไป
ครับโทรรถ
คันคันสิไปรับก็สิโทรหา
คือคือวางสิเด้อ
หาซุ่มซุ่มแท้